เปิดใช้ Ordinal Scale สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนชาวคอหนังทุกคนนะครับผมโยในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมไปรับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านกับผม Mr.Glass คอเป็นหนังคลิปนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันหนังเรื่อง Sword Art Online The Movie Ordinal Scale เป็นแอนิเมชันภาคต่อของทีวีซีรีส์อนิเมะนะฮะที่ขอออกตัวก่อนเลยว่าผมเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสได้รับชมอนิเมะซีรีส์ก่อนจะมาดูภาพยนตร์หนังเรื่องนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาเองนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหดูกันทั้งคืนดูกันทั้งวันทั้งคืนเลยแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจัดให้ตามคำขอเพื่อนๆนะฮะเห็นแนะนำกันเข้ามาเยอะมากบอกว่าเป็นการ์ตูนที่ดีมากๆเลยพี่เข้าไปดูหน่อยรีวิวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหขอมาเยอะจริงๆนะเรื่องนี้สุดๆแล้วท่าทางจะมีแฟนคลับเยอะอยู่เหมือนกันก่อนดูก็ทำการบ้านก่อนนะฮะดูซีซั่น1กับซีซั่น2ก่อนจะเข้าไปดูหนังในโรงนะฮะกลัวจะไม่อินกับเนื้อเรื่องในหนังนะฮะเขาบอกว่าถ้าให้ดีดูเนื้อเรื่องหลักไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องเอาอะไรประมาณนั้นคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะพูดรวมๆในเวอร์ชันอนิเมะทีวีซีรีส์เข้าไปด้วยแล้วกันนะฮะเหมือนรีวิวควบไปเลยสำหรับผมเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกสนุกดีนะฮะแม้เนื้อหาในเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับแหวกแนวซะทีเดียวนะฮะเนื้อเรื่องประมาณนี้ถือว่ามีการ์ตูนเรื่องอื่นทำเยอะมากนะตัวเอกเข้าไปอยู่ในโลกแห่งเกมแล้วออกไม่ได้ในทำนองเนี้ยมีเยอะอยู่เรื่องนี้ก็เช่นกันนะฮะอารมณ์ของอนิเมะเรื่องนี้ก็จะประมาณเล่นเกม MMORPG นะฮะที่แบบนึกถึงได้ใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็น Ragnarok นะฮะดูไปเนี่ยนึกถึงเลยนะ Ragnarok เนี่ยใช่เลยแล้วมีบอสบางตัวคล้ายซะด้วยเราจะได้ไปผจญภัยกับตัวเอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเก็บเลเวล monster ตั้งแต่เลเวลน้อยๆตัวกากๆไปจนถึงการล่าบอสแต่ละชั้นแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหยากๆทั้งนั้นการเข้ากิลด์มีพรรคพวกเข้าปาร์ตี้แต่งงานกันมี quest ให้ทำอะไรทำนองนั้นนะเราจะได้เห็นในอนิเมะเรื่องนี้หมดเลยนะฮะเรียกได้ว่าถูกใจคอเกม MMORPG นี่แหละและที่สำคัญเลยนะฮะที่ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ถูกใจสำหรับคนดูการ์ตูนแล้วก็แบบคอเกมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคงจะหนีไม่พ้นตัวละครเอกอย่างคิริโตะแล้วก็อาซึนะนะฮะคู่พระนางนี่ต้องบอกว่าในเรื่องเนี่ยมีบุคลิกที่ดูโดดเด่นนะฮะทั้งหล่อทั้งน่ารักและแบบชวนจิ้นนะมากๆทั้งคู่เนี่ยปะกันทีไรแบบจีบกันทีไรเนี่ยมันแบบทำให้แบบคนดูเนี่ยหลงเสน่ห์กับ2ตัวนี้ได้ไม่ยากเลยทำเอาคนดูพาแบบเคลิ้มไปตามๆกันที่นางเอกเนี่ยดูจะดีไซน์ออกมาได้น่ารักและแบบโดดเด่นไปไหนนะถูกใจแบบหนุ่มๆไปตามๆกันแล้วยิ่งดูบุคลิกเนี่ยนางเอกเป็นนิสัยชอบลุยๆอย่างเงี้ยโอ้โหผู้ชายคงชอบเลยนะฮะสำหรับอาซึนะ ก็ถือว่าสนุกดีนะครับสำหรับซีรีส์อนิเมะนะฮะข้อเสียที่แบบผมไม่ชอบก็มีนะในเรื่องเนี่ยมันคือมันใช้ได้แต่ดาบนะฮะชื่อเรื่องมันก็ Sword Online ใช่ไหมมันก็เลยแบบใช้แต่ดาบไปหน่อยนะฮะมันก็เลยเหมือนจำกัดในโลกแห่งเกมไปสักหน่อยก่อนจะมีเวทมนต์มานี่มันก็แบบ เลยไปเกมใหม่ในประมาณตอนที่15อะไรไปแล้วนะมันจะมีไปอีกเกมนึงอะเนาะแต่อารมณ์เนี่ยสู้เกมภาคแรกไม่ได้เลยนะฮะไอเกมภาคแรกสนุกมาก Sword Online สุดๆแล้วมาถึงส่วนแอนิเมชันที่ได้ดูในโรงภาพยนตร์กันบ้างนะฮะเนื้อหาของเวอร์ชันหนังโรงจะเป็นภาคต่อจากเนื้อหาของ Sword Online ทั้ง2ภาคแรกนะโดยในภาคนี้ได้กล่าวถึงสังคมที่ผู้คนได้มีการใช้งานระบบ VR เพื่อการสร้างความบันเทิงในชีวิตจริงๆเป็นกิจวัตรแล้วนะฮะถึงแบบไอ้ที่สวม NerveGear อะไรเนี่ยคนเนี่ยใช้เป็นกิจวัตรเลยแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นอะไรว่าแบบแว่นตาแบบคล้ายๆ X-Men ใช่ไหมช่วงหลังเนี่ยจนทำให้ได้มีการพัฒนาเกมออนไลน์ที่สามารถเล่นได้โดยไม่ต้องพึ่งพา PC ส่วนตัวนะนั่นก็คือ Ordinal Scale นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นเกมแนว AI ที่ต้องใช้อุปกรณ์คล้ายๆกับบลูทูธในการเล่นอย่าง Agma ในการเข้าเล่นซึ่งแน่นอนว่าคิริโตะและบรรดากลุ่มเพื่อนสนิทเนี่ยได้เข้าร่วมการเล่นเกม Ordinal Scale กันหมดนะฮะกติกาของเกมนั้นเรียบง่ายมากเพียงแค่ไล่ล่ามาเหล่า monster ค้นหาไอเทมต่างๆในเกมเพื่อเพิ่ม ranking ให้กับตัวเองทว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อพวกคิริโตะได้พบว่าในเกมนี้มี monster ระดับบอสจากในเกม Sword Online ซึ่งมันมาจากเกมที่เคยได้กัดพวกเขาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะฮะเป็นบอสอีเวนต์ภายในเกมนี้เรื่องราวในแอนิเมชันเรื่องนี้จะซ่อนปมปริศนาอะไรหรือว่ายังไงก็ต้องไปค้นหากันเอาเองนะครับกับ Sword Art Online The Movie Ordinal Scale นะฮะมาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่รับชมแอนิเมชันหนังเรื่องนี้นะฮะดูจบส่วนตัวสำหรับผมถือว่าใช้ได้นะก็ยังสนุกอยู่นะฮะแต่ผมว่ารู้สึกว่าผมไม่สนุกเท่ากับการดูซีรีส์อนิเมะทีวีว่ะมันเหมือนแบบมัน drop ลงไปนะอย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกนะผมว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนื้อหาของการ์ตูนเนี่ยมันจะไปทางคนดูเฉพาะกลุ่มไปหน่อยนะฮะที่ผมมองอย่างเป็นกลางนะเรียกได้ว่าถ้าผมไม่ได้ดูอนิเมะซีรีส์2ซีซั่นมาก่อนเนี่ยผมคงจะดูหนังการ์ตูนเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลยและไม่รู้สึกสนุกอะไรเลยกับเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะคงจะงงหนักเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวละครและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแอนิเมชันภาคนี้อย่างแน่นอนนะฮะดังนั้นย้ำเลยว่าใครจะคิดจะดูการ์ตูนหนังเรื่องนี้แอนิเมชันเนี่ยต้องดูอนิเมะก่อนนะฮะอย่างเดียวเลยไม่งั้นแม่งจะไม่อินเลยนะฮะขนาดผมดู2ซีซั่นมาก่อนแล้วเนี่ยยังรู้สึกแบบไม่รู้สึกอินสักเท่าไหร่กับเนื้อหาของตัวเรื่องนี้เลยนะมันดูจะแบบไปในทางเฉพาะกลุ่มที่คนชอบเล่นเกมมากเกินไปหน่อยและอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมว่าความสนุกมันแตกต่างกันในเรื่องของเวลานะฮะซีรีส์อนิเมะเนี่ยมันตอนละ20กว่านาทีเองอ่ะมันเลยแบบค่อนข้างจะดีนะฮะแต่ละตอนเนี่ยน่าติดตามนะฮะไม่ค่อยทำมาอื่นหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบใช่ไหมมันน่าติดตามแต่ละตอนทุกๆตอนอยู่แล้วแต่พอมาเป็นหนังโรงเนี่ยค่อนข้างอืดนะฮะทั้งที่เนื้อหาเนี่ยดูปมปริศนาน่าจะแบบขยายความได้ดีมากกว่านี้นะฮะกลายเป็นแบบเหมือนไม่มีอะไรเลยนะฮะแค่เล่นเกมใหม่ๆแล้วใส่ปมปริศนาที่ชวนน่าสงสัยดราม่ามันก็น่าจะดีนะการค้นหาปริศนาในเรื่องท่าทางไม่ตื่นเต้นสักเท่าไหร่เลยอารมณ์แบบยืดมากพวกฉากชวนจิ้นระหว่างพระนางตอนอนิเมะเนี่ยค่อนข้างชอบนะฮะค่อนข้างแบบโรแมนติกแบบ ใสๆอะไรอย่างเงี้ยแบบชวนจิ้นน่ะแต่พอเป็นเวอร์ชันโรงเนี่ยออกจะไปในทางน่าเบื่อแบบดูงุ้งงิ้งก้องแงงกันเยอะเกินไปทำให้แบบเหมือนแบบในเรื่องเนี่ย2 ชั่วโมงมาใส่ฉากนางเอกพระเอกงองแงงกันเยอะมันเลยดูน่ารำคาญไปเลยนะฮะส่วนนี้ผมว่าการเล่าเรื่องในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยยังไม่ถึงกับดีนะเพราะว่าต้องหนังต้อง2 ชั่วโมงแต่ทำได้ค่อนข้างชวนอืดไปหน่อยแต่ข้อดีในเรื่องเนี่ยมันก็มีนะฮะอย่างเช่นเรื่องภาพเนี่ย up ความสวยจากอนิเมะค่อนข้างสุดๆเลยนะฮะวิวทิวทัศน์สวยขึ้นอย่างเยอะมากงานต้องบอกว่างานเนี้ยบงานดีสุดๆแล้วอ่ะแบบ up ความสวยงามมาได้เยอะแล้วพวกเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากนะฮะเวลาต่อสู้กับพวก monster เนี่ยโอ้โห ฟันดาบนี่แป้งแป้งแป้งเชงเชงเชงตั้มตั้มอะไรเงี้ยโอ้โหเสียงนี่แบบแสบเข้าแก้วหูเลยอันนี้แบบจะแบบกระหึ่มไปไหนต้องบอกกระหึ่มสัตว์อะเสียงเอฟเฟกต์ของการต่อสู้กันนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าเจ๋งเลยนะฮะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากมายนะฮะก็ขอสรุปเลยว่าเป็นการ์ตูนที่แบบดูแล้วมันก็สนุกนะฮะแบบเข้าไปในโลกแห่งเกมเลยแต่ในภาคนี้จะเป็นระบบ AR ใช่ไหมเป็นโลกแห่งความจริงแต่เราจะได้เห็น monster อะไรอย่างเงี้ยออกมาจากตาอย่างที่เราเคยเล่นไอ้โปเกมอนโกอะไรอย่างนั้นนะฮะไม่ได้ไปหลับฝันอะไรแล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่ฮะต่อเติมเนื้อเรื่องออกมาได้แบบถือว่าใช้ได้อยู่นะคนที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วก็คงจะดูแล้วฟินไม่น้อยนะฮะแต่ใครที่ไม่ได้ชอบการ์ตูนเรื่องนี้สักเท่าไหร่ก็คงจะดูแบบดูได้โอเคอย่างผมนะผมก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะแต่พอดูได้นะก็สนุกอยู่สำหรับคะแนนนะผมให้ไปแล้วกัน7 เต็ม 10นะฮะถือว่าสนุกพอได้นะฮะแต่ไม่ได้ถึงกับชอบอะไรมากมายอย่างที่เป็นกระแสเลยกระแสนี่น่าจะแบบพวกที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากๆมาก่อนอยู่แล้วผมว่านะอันนี้พูดแบบเป็นกลางนะผมเป็นกลางแล้วกันเรื่องนี้ผมไม่มี spoil นะฮะไม่รู้จะ spoil อะไรมากมายนะก็ดูแล้วสนุกดีถ้าใครอยากดูก็ไปดูนะฮะชอบการรีวิวผมก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe กันด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ได้นะฮะกดคอมเมนต์ได้นะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับการ์ตูนหนังเรื่องนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ